ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตะเพิดเศรษฐากลับไปขายบ้าน หูมีไว้ฟังเสียงประชาชน ไม่ใช่ฟังเสียงของทักษิณก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่นะครับเรื่องของรัฐบาลแต่ดูเหมือนนะครับการให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาบอกว่ารำคาญไม่ชอบไม่อยากฟังนะครับและก็ดูจะเป็นอย่างนั้นจริงๆดูจากนะครับการที่นะครับเรื่องของรายการคุยกับเศรษฐานะครับคุยกับคุยกับเศรษฐาเนี่ยแทนที่จะเป็นรายการเลียวฟังเสียงของประชาชนฟังเสียงของพี่น้องประชาชนฟังปัญหาที่เกิดขึ้นในการที่จะจะคุยกันผ่านไปผ่านมาแต่การเป็นการอัดเทปและคุยถึงเรื่องเก่าๆเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรื่องที่ได้รับการแก้ไขไปแล้วเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในกระแสตอนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดและที่สำคัญนะครับลองไปดูครับการให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐาเองนะครับการให้สัมภาษณ์หรือการถามอะไรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนหรือเป็นการเห็นต่างเศรษฐาเองจะไม่ค่อยสนใจหรือเปล่า ไม่ค่อยสนใจที่จะฟังหรือเปล่าไม่ค่อยสนใจที่จะอะไรหรือเปล่านะครับและนะครับการให้สัมภาษณ์ของสื่อเนี่ยถ้าเป็นสื่อนะครับที่ถามนะครับไม่ได้อวยตัวเองไม่ได้เข้าข้างตัวเองไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ยเศรษฐาจะไม่ยอมให้ถามจะไม่ยอมเปิดหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนลองทบทวนดูครับเพราะวันนี้การที่คุณจะเป็นรัฐบาลนะครับการที่คุณจะเป็นรัฐบาลคุณต้องรับฟังเสียงของประชาชนเพราะเสียงของประชาชนคือสิ่งที่คุณต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขแสดงว่าแบบนี้คุณไม่คิดจะปรับปรุงไม่คิดจะแก้ไขไม่ได้คิดจะทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้คิดจะทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าคุณทำเพื่อพวกพ้องตัวคุณเองหรือเปล่าคุณทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเองหรือเปล่าคุณทำเพื่อผลประโยชน์ของพรรคตัวคุณเองหรือเปล่าอันนี้ประชาชนต้องคิดทบทวนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงวินิจวิเคราะห์กันเอาเองอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราต้องมาตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามนะครับการให้สัมภาษณ์ของนายกแต่ละครั้งการที่ทำงานของนายกหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับยังไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างที่บอกว่าวันนี้ การที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเพื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วอ้างเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องประชาชนหนึ่งปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้นปากท้องประชาชนยังไม่ดีขึ้นเท่ากับวันนี้คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรมเป็นรัฐบาลที่มีคำถามตั้งเอาไว้และเป็นรัฐบาลที่ ประชาชนไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาอยู่แล้วการที่คุณมาทำแบบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าวันนี้คุณไม่ได้เห็นหัวประชาชนคุณไม่ได้สนใจประชาชนเลยหรือเปล่านะครับแต่เพื่อเศรษฐากลับไปขายบ้านมีหูไว้ฟังเสียงประชาชนไม่ใช่ฟังเสียงทักษิณ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่ากลับไปขายบ้านถ้าเป็นนักการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วรำคาญเสียงวิจารณ์ก็กลับไปขายบ้านหรือไปสร้างสะพานข้ามคลองแล้วเก็บเงินชาวบ้านนู่นอย่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยอย่าบ่นว่านายกคนนี้นะครับ อย่าบ่นว่านายกก็คน ถ้าเป็นคนก็ต้องฟังวิจารณ์ได้ หูมีไว้ฟังประชาชนไม่ได้มีไว้ฟังแต่เสียงของทักษิณชินวัตร อันนี้ก็เป็นการนะครับตอบโต้นะครับจากคุณนะครับ พิชิตชัยมงคลซึ่งเป็นแกนนำนะครับเครือข่ายนักศึกษาปฏิรูปประชาชน ซึ่งแน่นอนครับคุณพิชิตเองก็ออกมาโต้กับคุณเศรษฐาออกมาโต้กับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ลองคิดทบทวนและลองพิจารณาดูอย่างที่บอกว่าฟังหลายๆมุมฟังหลายๆด้านฟังหลายๆอย่างดูการกระทำที่เกิดขึ้น แล้วลองวิพากษ์วิจารณ์เราในฐานะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้ครับตรวจสอบรัฐบาล เพราะรัฐบาลสามารถที่จะทำนโยบายอะไรก็ได้ สามารถที่จะเอางบไปถลุงก็ได้ ไปแบ่งกันก็ได้ เอาไปทำให้ประเทศชาติเจริญก็ได้ ต้องทำการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ